สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพอลลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้พอลลี่ก็จะมาแกะพัสดุกันเนื่องจากปากกา Apple Pencil ของพอลลี่2อันได้กลับโลกไปแล้วนะคะ ก็เจ๊งบงไปตามสภาพนะคะ อันนี้ยังไม่ทันได้หักแต่อันนี้เข่าทับหักค่ะทุกคน2อันนี้ก็ราคาแรงอยู่นะพอลลี่ก็เลยไม่เอาแล้วค่ะ งบเรามีจำกัดตอนนี้ เราก็เลยไป search ในแอปแอปหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เจอตัวดังไม่ดังหรอกแต่เขาว่าดีพอลลี่ก็ search หาข้อมูลมาสักพักนะคะ ทุกคนก็คือ1วันหลังจากที่มันหักก็ search สักพักทั้งวันที่พอลลี่ต้องการเลย ก็จะได้เป็น ปากกาของยี่ห้อ Stylus นะคะ อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าพอลลี่ไม่แน่ใจอ่ะแต่ที่แน่ๆพอลลี่เห็นเขามีสีชมพู สีฟ้า สีม่วง การใช้งานง่าย สามารถใช้เหมือนกับไอตัว Apple เก่าเราได้เลย แล้วก็มีประกัน1เดือนนะคะ1เดือนหรือเปล่าอ๋อ เราไม่แน่ใจน่าจะ1เดือนค่ะ1เดือน มีประกัน1เดือนนะคะ แล้วรุ่นตัวนี้ก็จะเป็น limited เลยนะคะ เป็นตัว EU 02ค่ะทุกคน เรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามันจะใช้กับเจ้า iPad ได้จริงๆหรือเปล่า เขาบอกว่าง่าย ชาร์จด้านข้างของ iPad ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ ขออนุญาตแกะอันนี้เป็นสี pink นะคะพอลลี่ซื้อเป็นสีชมพูเพราะว่าชีวิตเราเป็นโลกสีชมพูนะคะ ทุกๆอย่างเราจะสีชมพูค่ะทุกคน แล้วเราก็แกะทัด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  เราให้ดึงตรงนี้ เราก็ดึงเลยเฮ้ย สีน่ารักอ่ะเธอ นี่นะคะเขาจะมีใบคู่มือบอกนะคะ เขาบอกว่า ปากกาตัวนี้มีน้ำหนักเบาเบากว่าตัวนี้นะคะ ซึ่งขนาดก็พอๆกันเลยค่ะทุกคนหน้าตาคือเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีสีสันตรงนี้ก็คือเหมือนกันมากแต่อันนี้ไม่เข้ากับอันนี้ คือสีชมพูนี้เข้ากับ พวกคีย์บอร์ด accessory ของพอลลี่มากที่สุดนะคะ แล้วเขาก็มีแถมหัวมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนจำนวน2หัวค่ะทุกคนถ้าเกิดมันเสีย เราก็สามารถเปลี่ยนได้แต่เวลาชาร์จถ้าเครื่องไหนไม่สามารถชาร์จไร้สายได้ข้างๆเหมือนกับรุ่นใหม่ๆที่ชาร์จได้ตรงนี้นะคะ ก็จะไม่สามารถใช้ได้ค่ะ เขาบอกว่าเชื่อมต่อง่ายมากนะคะ ทุกคนเราก็จะมาลองเชื่อมต่อกันดูเลยค่ะว่ามันง่ายสมกับที่เขาบอกหรือเปล่า พอลลี่ไม่เคยใช้แบบนี้มาก่อนเลยนะคะว่ามันจะเชื่อมยังไง เราถอดออกดีไหมถอดเคสออกเพื่อดูไปเลยว่ามันเป็นยังไงเคสนี้ก็โคตรทนทานเลยค่ะทุกคน ทนมากแฟนซื้อให้เมื่อ2ปีก่อนก็ยังคงอยู่ ทุกคนมันไม่หลุด ก็แสดงว่ามันติดได้จริงตามที่เขาล่ำลือนะคะ แล้วพอลลี่ก็จะลองเชื่อมต่อดูนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นชื่อปากกามาให้เลยค่ะ ถามว่าเราจะเชื่อมต่อไหม เราก็กดเชื่อมไปเลยสิคะรออะไรอ่ะ เชื่อมต่อก็ไม่นานนะคะเพราะว่ามันขึ้น connect แล้ว มันดูตรงนี้ได้เหมือน Apple หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่เขาบอกว่ามันสามารถดูแบตได้พอลลี่ก็ไม่รู้ว่าดูได้จริงหรือไม่ดูยังไง ดูยังไงอ่ะอยากโชว์แต่ก็ อ๋อนี่ทุกคนมันขึ้นจริงๆดูแบตได้ค่ะทุกคน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันปกติพอลลี่ก็ไม่ค่อยได้ดูแบตมาหรอกเพราะพอลลี่ชาร์จตลอดแต่เขาไม่แนะนำนะคะ ว่าเราจะต้องชาร์จตลอดทุกคนมันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีไฟ พอลลี่ก็ยังดูวิธีที่ไม่ชัดเจนนะคะแต่พอลลี่จะลองมาเขียนให้ดูพอลลี่ไม่รู้มันเปิดหรือยังแต่คิดว่าคงเปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวพอลลี่จะดู อันนี้อุดโน้ตถ้าเราใช้ปากกาที่แบบเป็นแค่แม่เหล็กธรรมดาที่ไม่ใช่แบบ pencil ใช้แบบนี้มันจะไม่สามารถเขียนได้นะทุกคนนี่ก็คือเป็นเอกสารที่พอลลี่ไม่สามารถเขียนได้พอลลี่ก็เลยต้องพิมพ์เอานะคะ เฮ้ยทุกคนมันจิ้มได้จริง ทุกคนมันจิ้มได้จริง เฮ้ย มันเหมือนจริงทุกคน แล้วพอลลี่ไปเสียเงินอยู่ยายตั้งนานอะเลิศเลิศเลิศแต่พอลลี่เขามีวิธีสอนอยู่นะคะวันข้างหน้าพอลลี่อาจจะมาสอนทุกคนว่าใช้อะไรยังไง มีปุ่มแตะตรงไหนแคปหน้าจอพอลลี่ไม่ได้ดูมาขนาดนั้นเพราะว่าเรามัวแต่เห่อค่ะ นี่เลย เจ้าตัวนี้ก็บอกลา bye bye ได้เลยนะคะ ขนาดหัวเขาจะรู้สึกว่าหัวสีชมพูเขาจะแหลมกว่านิดนึง จริงด้วยหัวเขาแหลมกว่านิดนึง แต่เขาก็น่าจะสวมหัวอันนี้ด้วยกันได้ นี่พอลลี่ก็เปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าพอลลี่ชอบสะสมหัวมากๆพอลลี่กลัวหัวมันจะพัง ดูสิคะ อันเนี้ยหัวยังไม่ทันพังเลยแต่หลุดมาเป็นชิ้นส่วนแล้ว ซื้อยังไม่ทันได้ใช้เลยพอลลี่พับเองค่ะ ส่วนอันนี้มันก็ไม่ติดตั้งแต่ใช้มาเกินปีแล้วค่ะทุกคน คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ วันนี้พอลลี่ได้ปากกาสมใจอยากแล้วค่ะ มีไฟบอกด้วย เดี๋ยวพอลลี่จะมาลองดูวิธีใช้ในอนาคตนะคะ ก็มีไฟประกันด้วยค่ะ พอลลี่ คลิปนี้พอลลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าพอลลี่พร้อมไปทำงานวาดรูปต่อได้แล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย